ครูในนามของ ภาควิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ก็ ยินดีกับพวกเราทุกคนที่กำลังจะสำเร็จการศึกษา ในไม่กี่เดือนนี้ก็ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในการทำงาน แล้วก็เป็นคนดีของสังคม
สวัสดีครับนิสิตสาขาสารสนเทศศึกษาทุกคนนะครับโดยเฉพาะนิสิตชั้นปีที่ 4 ซึ่งจะสำเร็จการศึกษาในปีนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับนิสิตทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้สอนนิสิตนะครับโดยเฉพาะในช่วงปี 3 ปี 4นะครับแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่นิสิตทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสำเร็จการศึกษาได้ทุกคนนะครับนิสิตรุ่นนี้ก็เก่งๆทุกคนนะครับขอให้มีงานทำดีๆนะครับแล้วก็ให้คิดถึงคุณครูที่ได้อบรมสั่งสอนนิสิตมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในอนาคตนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับ นิสิตที่กำลังเรียนอยู่ ในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าที่บัณฑิตและนิสิตที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีวันหนึ่งที่รุ่นน้องจะจัดงานอำลารุ่นพี่ที่จะจบออกไปเป็นบัณฑิตในอีก2 เดือนข้างหน้านี้ นะคะ ครูก็ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ได้งานทำทุกคน แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืม ภาควิชาแล้วก็ คณาจารย์ของภาควิชาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ พี่ชื่ออาร์มนะครับ อยู่ปี 4นะ ก็วันนี้มาพูดความรู้สึกนะครับ ที่มีต่อมหาวิทยาลัยแล้วก็เอกนะฮะ ก็จริงๆรู้สึกดีใจมากครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในมหาวิทยาลัยก็รู้สึกดีครับ ดีใจด้วยที่มาอยู่เอกเรานะฮะ ก็ใช้ชีวิตคุ้มแล้ว 4 ปีก็อยากให้น้องๆที่เหลือนะครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มนะฮะผม ทุกกิจกรรมที่เราจัดครับ ก็อยากให้เรามีความสุขความสนุกร่วมๆกันนะฮะ จริงๆขอบคุณมากที่ อยู่ด้วยกันมานานๆนะ แล้วก็ ขอให้สู้กับภาวะน้ำท่วมในมหาลัยไปอีก 2-3 ปีนะ <laughs> สำหรับรุ่นน้องปี 1 ปี 2 นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะฮะ ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีครับ ผมก็ชื่อแอลนะครับ อยู่ปี 4 ก็อยู่ตรงนี้มานาน ประสบการณ์กว่า 4 ปี ก็เชื่อถือผมได้ครับ ก็ความรู้สึกของผมที่มีที่นี่ผมดีใจมาก ดีใจ <coughs> ดีใจจนจะร้องไห้ ผมมีความรู้สึกดีๆให้กับทุกๆคนเพื่อนและรุ่นน้อง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่ป้อนะครับโดยเรื่องความรู้สึกนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการศึกษาเพื่อนหรือแม้กระทั่งครูนะครับ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถแลกด้วยอะไรได้นะครับ ยังไงก็ขอให้น้องๆรักกันนะครับขอให้โชคดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับนะพี่ก็ชื่อแจ็คนะถ้ายังไงเนี่ยหลายๆคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักนะก็เป็นประธานของปี 4นะครับถ้ายังไงพี่รู้สึกว่าใน 3-4 ปีเนี้ยมันรู้สึกว่าเร็วมากนะครับอยากจะทำอะไรอยากจะเรียนอยากจะอยู่กับเพื่อนอยากจะทำกิจกรรมยังไงก็เต็มที่นะครับเพราะว่าใน4 ปีนี้เราจบไปกันแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะไปทำอะไรนะแต่อย่างน้อยเนี่ยใน4 ปีนี้พี่ก็อยากจะขอฝากว่า เอกสารสนเทศของเราเนี่ยอยากจะให้รักกันเยอะๆนะปัจจุบันเนี่ยก็ระบบมันก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับยังไงอยากจะฝากน้องปี 3 ปี 2 แล้วก็ปี 1 และน้องรุ่นต่อๆไปนะครับอยากจะให้ระบบของเราคงอยู่และดีขึ้นไปนะครับถ้ายังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับพี่ชื่อพี่ปิ่นนะฮะอยู่ปี 4 ปีสุดท้ายแล้ว ตอนแรกที่น้องปี 3เขาเรียกผมมาสัมภาษณ์เขาบอกว่าให้บรรยายถึงความรู้สึกที่มีต่อรุ่นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องผมบอกเลยว่าถ้าให้บรรยายอย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์ก็ไม่หมดนะฮะแต่ว่าพอดีก็ขอสั้นๆก็เลยผมว่าอยากจะบอกว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าที่เราได้มาเจอกันเนี่ยมันเป็นโชคชะตาหรือว่าความบังเอิญแต่ว่าบางคนก็อาจจะเรียกว่าเราทำกรรมดีมาร่วมกันถึงได้มาเจอกันผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้มารู้จักผมในช่วงเวลา4 ปีนี้ตั้งแต่รุ่นพี่ที่จบไปแล้วรุ่นน้องที่กำลังเข้ามาหรือแม้แต่อาจารย์ขอบคุณที่ทนกับคนอย่างผมได้ตั้ง4 ปีขอบคุณที่แนะนำอะไรหลายอย่างขอบคุณที่ตักที่เตือนขอบคุณที่อยู่ข้างกันแล้วก็อยากจะขอแค่ว่าถึงเราจะจบกันไปแล้วเพื่อนเราอาจจะไม่เจอกันแล้วรุ่นน้องอาจจะไม่เจอรุ่นพี่หลายๆคนแล้วก็ขอแค่ว่าอย่าลืมกันก็พออยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปนานๆนะครับขอบคุณครับ
ชนอะไร